อย่าคิดว่าฝรั่งจะรวยทุกคนนะคะ ฝรั่งมีจนมีรวยค่ะ ส่วนมากแล้ว จะอยู่ในฐานะปานกลาง
สวัสดี
ค่ะมาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ เล่าเรื่องให้ฟังวันนี้ก็ก่อนจะเล่าขอขอบคุณ ขอบคุณค่ะคุณพี่ที่ส่งเรื่องมาให้คุณน้องนะคะ ได้เอามาพูดเตือนกันนะคะ เอามาพูดเล่าสู่กันฟังเนาะไผสิรับไผสิฟังกับฟังไผบ่ฟังกันแล้วค่ะ เลื่อนข้ามผ่านไปค่ะ อันเนี้ยนะคะ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเนาะสำหรับคุณพี่นะคะ ที่บอกว่าพาสามีนะคะ ช่วงวัยเกษียณนะคะ กลับไปอยู่เมืองไทยค่ะ มูฟไปอยู่เมืองไทยนะคะ
ย้ายไปอยู่เมืองนะคะ
เจอเด็กสาวไทยนะคะ ฉกผัวไปซะงั้นนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาบรรยายสรรพคุณให้ฟังนะ
คนคะ
อย่างที่หนิงบอกว่าฝรั่งไม่ได้รวยทุกคนนะคะ แล้วฝรั่งที่ย้ายไปอยู่ไทยกับเมียคนไทยเนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรวยทุกคนนะคะ คุณพี่บอกว่าทำงานเก็บเงินนะคะ กับสามีอยู่กับสามีมานานหลายปี พอสามีเกษียณนะคะ คุณพี่ก็เลยพาตกลงกันว่าจะย้ายไปอยู่เมืองไทย เพราะค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าอยู่เมืองนอกนะคะ และที่สำคัญกลัวผัวตายค่ะ เพราะผัวอายุเยอะแล้ว แล้วก็โควิดกำลังมานะคะ โควิดมาย้ายไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่แล้วอ่ะปีสองศูนย์เนาะ ปีหนึ่งเก้า ปีสองศูนย์เนาะ ปีสองศูนย์ย้ายไปตอนเดือนอ่ากุมภามีนาต้นๆ พี่แกบอกมีนาต้นๆนะคะ ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วอะเนาะ ปีมีนาต้นๆ ปีมีนาต้นๆพากันย้ายกลับไปอยู่เมืองไทย เพราะโควิดด้วยนะคะ ก็อยู่บ้านเนาะ ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะ ไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็ถูกเนาะ สามีเนี่ยก็มีความรู้สึก โอ้โห รักเมืองไทยมาก อาหารการกินอร่อย ผู้คนใจดี โอ้ย ทำไมเขาแบบหอม หอมกินฝรั่งว่าสันเถาะ หอม หอมเม็ดอีหยังก็เอามาให้กิน มามัก มาห่ม มาแพงกันแท้ ดูแลซึ่งกันและกัน ว่าสั้นนะ คุณพี่เขาก็รู้สึกดีนะคะ เพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเป็นใครก็มาหา โอ้ย ฝรั่ง เป็นยังไงฝรั่งกินอันนี้บ่ ฝรั่งกินอันนี้บ่ เอามาให้ เอามาฝาก เอามาต้อนกันว่าสั้น ซึ่ง ซึ่งนะคะ บางทีหนิงก็มีความรู้สึกว่า เออ มันก็จริงนะ บ้านนอกเรา ต่างจังหวัดเราก็จะแบบว่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนาะ น่ารัก คุณพี่ก็ไม่ได้เจ็บใจอะไร มีน้องสาวคนหนึ่งนะ น้องสาวที่ร้อยวันพันปีไม่เคยได้เจอกัน พอย้ายมาอยู่ที่บ้านนี่แหละ พาสามีมาด้วยเนี่ย คุณน้องเนี่ยนะคะ ก็มีลูกติดเนาะ ก็เลิกกับผัวกับเผลอไปว่าง่ายๆ แล้วก็มา โอ้ย มาสาวมาแรงมาเที่ยวขือเที่ยวไร เที่ยวมาเศร้าเล่นเศร้าแรงแล้วว่ะ มาสู่เศร้าสู่แรงมากินข้าวนำตอนน้ำกลางเว้นบางมื้อมากินตำบักฮุงนำว่าซั่น มาซุมื้อซุมื้อบางมื้อมาแมงสามเวลาเลย ก็เออเนาะ คนมาหากันก็กินกันบ่ได้อยู่นำกัน สองสามเดือนก็เป็นยุ่งเสียนะคะผู้นั้นก็มาหาผู้นี้ก็มาหาแม่ใหญ่ก็มาหมู่ก็มาฝูงก็มาแล้วสักวันหนึ่งนะคะคุณพี่เขาก็เลยพาสามีไปเที่ยวกระบี่เนาะ มันเป็นช่วงที่แบบว่าลดโปรโมชั่นคุณพี่บอกเนาะเขาก็ให้ไปเที่ยวคุณพี่ก็เลยไปก็พาสามีไปเนาะคุณน้องเนี่ยก็บอกว่าพี่หนูอยากไปด้วยให้หนูไปนำแน่ค่ะหนูบ่เคยไปจักเทื่อกับบ่อกระบี่เนี่ยอันอยากสิไปเห็นคือกันน้ำทะลองทะเลอยากไปเล่นด้วยความใจดีเด้ เล่าก็ว่าจังใดก็เซารถตู้แล้วก็ไปอันครอบครัวแล้วเนาะก็เอานางไปนำก็บ่เป็นหยังดอกแล้วว่า แกะน้องคุณน้องบอกว่า offer เนาะ พาลูกไปด้วยนะเด็กน้อยลิโตนเด็กน้อยว่าซั่นคุณพี่ว่าก็เอาเด็กน้อยไปนำเนาะเด็กน้อยเด็กน้อยบ่เคยได้ไปทะเลน่ะเนาะบัดนอกเข้ามันสิได้ไปไส <laughs> ก็พาไปนำกันเอาไปนำเอาไปนำไปนำกัน เด็กคนนี้นะคะน้องผู้หญิงคนนี้ก็ช่วยไม่ว่าจะเป็นทำอาหอกอาหารดูแล คือเวลากินล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดเบิด ดูแลเบิดดีเบิดเฮ็ดกับข้าวเสิร์ฟนงเสิร์ฟน้ำนะคะไปซื้อโน่นซื้อนี่คือเหมือนเป็นคนใช้เลยทำทุกอย่างงานง่ายๆคุณพี่ก็เออสบายเราก็ไม่ได้อะไรมากเนาะ ก็ เขาจะบ่ตีเจ้าไทยขั้วเจ้าตอนหลัง คุณพี่บอกว่าก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะไม่ได้ใจก็ไปนี่นะ ตกกันกลางคืนในการเที่ยวกระบี่นะคะตกกลางคืนก็ดื่มกินกันปกติเต็มที่คุณพี่บอกเต็มที่แหมครอบครัวกินกันโน่นนี่นั่นดื่มเดิมกันเรียบร้อยนะคะก็เข้านอน สามีก็ยังไม่อยากเข้านอนสามีก็บอกว่าเดี๋ยวฉันนั่งฉันนั่งชิลๆก่อนเนาะแบบว่าเออชมนกชมไม้นั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วสามีก็บอก พอนั่งไปสักคุณพี่ก็เลยเออหนึ่งกึมกึมแล้วว่ะกึมกึมก็คือการว่าคำหูจากคำว่ากึมกึมค่ะกึมกึมก็คือการประมาณแบบว่าอัน อันดื่มเหล้าเข้าไปสักประมาณ สองสาม แก้วสิมันกึมกึมอ่ะนะสิเมาแน่บ่เมาแน่แบบเป็นลืมลืมเป็นเอิมลืมกึมกึมมึงสินะเราก็เลยแบบว่าเราสิแบบเออไปนอนจักหน่อยแบบว่าเดี๋ยวมันก็สิดีขึ้นแล้วว่ะ แกก็เลยไปนอนนะคะแกก็เลยว่าเออบอกสามีว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเธอนั่งไปแล้วกันเดี๋ยวฉันจะเข้าไปนอนก่อนนะแบบว่าเออสักพักเดี๋ยวเธอตามไปนะสามีก็บอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวตามไปว่าซั่นสามีว่า เล่าก็เลยเข้าไปนอนก่อนค่ะ เซ็ตจวนจิต้าบัดเถอะเนี่ย นอนอ้อตื่นสะดุ้งตื่นขึ้นมาประมาณตีสองเอ๊ะผัวไปไหนวะผัวก็ยังไม่มาผัวยังไม่เข้านอนเนาะคุณพี่ก็เลยเดินออกมาอ่าดูข้างนอกอ่ะผัวบ่อยู่เด้บัดเถอะเนี่ย นึกว่าใจในใจนะคะในใจก็นึกว่าสามีเนี่ย คงจะออกไปเดินเล่นเอ่อหรือว่าดูพงดูผับใกล้ๆนี้เพราะว่ามันตีสองตีสองแล้วคงจะกลับก็ไม่ได้คิดอะไรแกก็เลยเข้านอนต่อนะคะก็ไม่เห็นสามีก็เข้านอนต่อ ตื่นเช้ามาก็เห็นสามีนอนอยู่ข้างๆเนาะก็เลยเออไม่ได้คิดอะไรกลับมาก็ตื่นเช้ากินของกินข้าวเตรียมกาแฟกาแฟอะไรไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะก็ทำปกติน้องคนนั้นก็มาช่วยเราปกตินะ ทีนี้ก็เลยถามสามีเมื่อคืนพอตอนบ่ายๆก็จะออกไปเดินเล่นทะเลกันไปนั่งชายหงชายหาดนะคะเขาก็ไปเดินกันนะคะแล้วก็เห็นน้องคนนี้ปกติมันไม่มีไม่คิดไม่คิดว่าเขาจะใส่ชุดว่ายน้ำ น้องคนนี้เขาก็ใส่ชุดว่ายน้ำเด้ใส่ชุดอุ้ยทูพีซเลยเด้เด็กหน่อยเนาะสามสิบกว่าๆมันก็สิแบบหุ่นดีต่อให้มันไม่รู้มันก็ยังหุ่นดีอยู่เด้มันบ่คือคุณพี่เด้ค่ะห้าสิบกว่าเด้อเจ้าเจ้าก็อ้วนเป๊ะอ้วนเป็ดเด้บัดเทื่อเนี่ย <laughs> น้องก็ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะทูพีซเดินเจ้าก็จักเข็ดหยังก้มหน้าก้มหลังอัน เก็บสบอกสบู่น้ำใกล้ๆหน้าผัวเราอะนะ ว่าเราว่า เฮ็ดจังไดเบิ่งจังไดมันก็เอ๊ะมันเป็นคัดๆหูคัดตามันเป็นจังไดมันคือบ่อายวะตะกี้ตั้งตะกี้ตะกอนมันคือสิสิอายเนาะแม่ยิ่งไทยเฮามันต้องอายเด้มันสิบ่ใส่ทูผอกทูพีดเด้ระวางเสีย โอ๊ยข้อยก็เลยว่าโอ๊ยมันพัฒนาแล้วตัวคุณพี่สมัยนี้เขาใส่แล้วเขาใส่แล้วจ้ะคุณพี่ว่าเอ้าตีว่าซั่นอันนี้เว้าม่วนหวนมั่วกันเด้อบัดเทื่อเนี่ย นะคะคุณน้องเขาก็ ไอ้การที่แบบเวลาทำอะไรมาพูดบางทีนะคะดื่มเสร็จก็เออชนแก้วเหมือนกับแบบตลกแดกอะตลกแดกบางทีล้มว่าว่ะบางทีเราก็เฮ็ดท่าทางล้มมานั่งตักผัวเราระวางเสีย เราก็เป็นมึนๆเอ้ยมันคือเป็นแปลกๆวะแล้ววะ นะคะหลุดจากคืนนั้นคืนนั้นก็อีกค่ะก็กินดื่มกันเนาะแล้วก็มึนๆกึมๆอีกแล้ววะแล้วก็นอนอีกนอนก่อนผัวค่ะ ออก ประมาณตีสองตีสามออกมาเบิ่งผัวผัวก็ยังบ่เข้ามาอีกเอ้าผัวไปไส คือสิออกไปซุมื้อ ก็บ่เป็นหยังบ่บ่เห็นก็นอนตื่นเช้าก็เลยมาถามผัว ผัวก็มาคือเก่ายามมื้อเช้ายามมื้อเช้าก็เห็นผัวคือเก่าค่ะ ก็เลยถามเราว่าอันถามผัวว่า เมื่อคืนเนี่ยเจ้าไปไสมาว่าซั่นถามผัวนะคะผัวก็บอกโอ๊ย ก็อยู่แถวๆนี้แหละเดินเล่นอยู่แถวๆเนี้ย ก็ไปนั่งดูชายหงชายหาดเนี่ยใกล้ๆเนี่ยนะไปนั่งชมหาดเป็นนมนั่ง ชายหาดจังได้มืดกระดองจะไปนั่งเฮ็ดหยังไปนั่งกับผู้ใด ก็เลยถามว่าได้ถามว่าอันเอ้าไปนั่งกับไผ เราก็บอกว่าเราไปนั่งดื่มอันไปนั่งดื่มกับอันน้องคนนั่นแหละระหว่างเสีย โอ้สมพอ เราว่า คิดได้อ๋อสมพอ ก็ย้อนอีอันนี้นี่เองมันไปกินน้ำกันยังกลางคืนก็เลยคิดไปประธานเนี่ย ความคิดของผู้หญิง มันก็เริ่มจากการจินตนาการไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ การแสดงออกของสองคนมันไม่ใช่แค่ธรรมดาเหมือนเมื่อตอนที่อยู่บ้านแล้วมันเริ่มเปลี่ยนนะคะบางทีมีการรู้สึกว่าชนแก้วกันบ่อยนะคะบางทีก็แกล้งเข้ามานั่งตักผัวตัวเองกอดคอผัวตัวเองประมาณนี้ ความสนิทมันเริ่มมากขึ้นเกินไปผู้หญิงไทยเราผู้หญิงเราก็จะรู้สึกได้ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะแกก็เลยสังเกตอีกรอบหนึ่งมันก็เป็นอยู่แบบนี้จนจบทริปสามวัน สามวันก็กลับไปนะคะกลับไป วันที่กลับเนี่ยสามีค่อนข้างจะไม่ค่อยนั่งใกล้ๆแกแล้วรู้สึกจะรู้สึกเปลี่ยนนิดๆนะคะอยากเหมือนกับว่าเออบางทีก็อยากจะใกล้น้องคนนั้นบ้างโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แกก็รู้สึกก็เลยคิดว่าหรือว่าเราคิดมากไปวะแล้ววะ บัดเทื่อเนี่ยข่อยก็คิดว่าบ่แม่นมากหรอกค่ะพี่ไม่แม่นเลยเจ้าคิดไป <laughs> นะคะหลังจากนั้นนะคะพอกลับไปถึงบ้านนะคะขับรถกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มันก็เวลาเขาลงรถจอดไปซื้อโน่นซื้อนี่นะคะสามีก็จะชอบเดินใกล้ๆกับอีเด็กผู้หญิงคนเนี้ย จะไม่ค่อยเดินใกล้แกสักเท่าไหร่ นะ มันก็เลยทำให้แกสงสัยใช่ไหมคะพอหลังจากมาถึงบ้านแล้วแกก็เลยเริ่มคุย เริ่มถามสามีเอาง่ายๆคาดคั้นว่าง่ายๆก็คาดคั้นแล้วคาดแล้วก็เลย เอาเป็นว่าสรุป สามีก็เลยเล่าให้ฟังว่า ก็มีอะไรกับเด็กคนนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็แกก็เลยว่าโอ้ยถ้าอย่างนั้นฉันก็คงรับไม่ได้นะคะรับไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ฉันรับที่เธอมาเป็นแบบนี้กับฉันไม่ได้นะคะงั้นก็ต้องเลิกกันนะคะ คุณสามีก็โอเคเลิกก็เลิกเนาะยังไงก็เลิกสามีก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ ก็ไม่ได้คิดก็ เสร็จแล้วคุณพี่ก็เลยไปคุยกับไอเด็กคนนี้ว่า จริงๆเนี่ย ที่ย้ายมาอยู่เนี่ยนะคะสามีเนี่ย ไม่ได้มีอะไรนะมาแต่ตัว แล้ววะก็มีเงินเกษียณติดตัวนั่นแหละอยากได้ก็เอาไปแต่คุณพี่รู้อยู่แล้วในเต็มอกว่าอีเด็กคนนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะไม่เคยได้ไปอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็เขารู้พี่เขาอยู่มาก่อนเขารู้กฎระเบียบของการที่จะได้เงินโซเชียลอะไรแกก็บอกว่าถ้าอยากจะได้เงินของอ่า ฝรั่งคนนี้ก็ต้องดูแลเขาเพราะเขาก็มีเงินเกษียณนั่นแหละพี่แกก็บอกแบบเนี้ยอีเด็กคนนี้คือไม่รู้อะไรไงก็ตาโตโอเคเอาค่ะรับค่ะนะคะก็โอเคค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะ เอาว่าง่ายๆคือรุ่นพ่อแล้วว่าง่ายๆก็เอาเอาก็เอานะแกก็เลิกก็ไป กอบมาเพื่อไปเซ็นทะเบียนหย่าก่อนนะคะไปเซ็นหย่าแล้วก็เอาไปแจ้งที่สถานทูตแล้วแกก็กลับมาเมืองนอกแกบอกก็กลับมาอเมริกาเพราะแกเป็น citizen แล้วแกก็มาได้นะคะสามีก็อยู่กับเด็กคนนั้น หัวให้เป็นทานธรรมทานง่ายๆนะคะซึ่งหนิงก็มารู้สึกว่าถ้ามันถึงขนาดนี้บางทีเราก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะการที่เราเราหลายๆคนเมียฝรั่งหลายๆคนนะคะก็ plan ที่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็ระวังนะคะอย่าลืมนะคะฝรั่งทุกคนก็ไม่ได้ว่าจะมีเงินเสมอไปก็ไม่ใช่ว่าจะรวยทุกคนก็มีทั้งคนจนแล้วก็คนรวยนะคะแต่ว่าคนระดับกลางนะคะก็มีเยอะมากกว่าคนจำนวนนั้นนะคะอเมริกาก็จะส่วนมากก็จะเป็นคนชนชั้นกลางเนาะก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะคะก็ยิ่งถ้าฝรั่งเขาไปอยู่ไทยนะคะเขาก็จะมีเงินเกษียณแต่การที่คุณจะได้เงินเกษียณเนี่ยคุณไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆคุณต้องมีกฎมีเกณฑ์ของมันนะคะอย่าลืมว่าอย่าคิดว่าโอ๊ยดีสิแก่แล้วตายจะได้เงินเกษียณมันไม่ใช่มันไม่ง่ายขนาดนั้นซึ่งหนิงก็เคยพูดไปแล้วนะคะก็ลองกลับเข้าไปฟังนะคะที่หนิงเคยพูดเรื่องเงินเกษียณก็พูดในที่เพจหนิงนะคะชื่อเพจ Ningtalk mylife in ยู เอส เอ เข้าไปดูได้นะคะเพราะว่าเรื่องพวกนี้คือเรื่องสำคัญต้องดูนะคะหนิงจำไว้เมื่อทริปที่แล้วเมื่อเมื่อวานก็หนิงก็เคยพูดเรื่องเงินเกษียณแล้วเหมือนกันที่สามีตายแล้วไม่ได้อะไรนะคะเข้าไปดู วิดีโอของเมื่อวานนะคะ ที่สามีตายเงินเกษียณไม่ได้สักบาทนะคะ เข้าไปดูนะคะ ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พาสามีกลับไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็โดนผู้หญิงไทยด้วยกันฉกซะง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ แต่คุณอย่างที่บอกว่าคนเราถ้าจิตใจมันไขว้เขวนะคะ จิตใจไม่มั่นคงนะคะ อยู่ที่ไหนก็ไม่มั่นคงค่ะ จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นถ้าถึงเวลาถ้าคุณจะต้องปล่อยปล่อยค่ะ อย่าไปยื้อ เพราะคุณยื้อคุณจะมีความทุกข์ซะเปล่าๆนะคะ ถึงเวลานั้นถือว่าเราหมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันนะคะ เราก็หาใหม่ค่ะ หรือมาใช้ชีวิตของเราตามปกตินะคะ เรื่องนี้ก็อยากจะฝากไว้นะคะ ก็ถ้ากดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้หนิงด้วย ถ้าชอบกดแชร์ให้หนิงด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ